มันลงแท้นะทางสีมันลงแท้นี่ มีทางลงนี่
อ่ะมีอีกครับผมมีอีกมีได้แม่ลำพูนได้แค่แค่แม่ลำพูน
บัว
อ่าถึงตรงนี้
บ๊ายบายอ่ะ
ไอ้เหี้
เลยฮะ
กดไลค์กดไลค์
ย ไอ้เหี้ย mini heart หน่อย
mini heart mini heart mini heart
สามสิบสี่อ่ะครบพอดี
ไม่ ใช่
ไอ้เหี้
เออ
ย โอ๊บ mini heart หน่อย
ใครว่าบอล
เอ๊ะ
โอ้ ย I love you หน่อยเร็ว
คุณแม่ไทยว่าฟอนนะฮะ ให้
มาแม่ละอันนี้มาแม่ละนี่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 
มาให้นะครับลำพูนหนึ่งร้อย
กำลังคิดอยู่
แท็กซี่หนึ่งร้อย
ไหนไหนเออบัวเก่งจังเลย
ยายจ๋าหนึ่งร้อย โม
ไอ
เมษาหนึ่งร้อย ช้างเด็กสิบสองเชือกเชือกละหนึ่งร้อย ช้างเด็ก ช้างเด็กอ่า
ช้างไปช้างไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ล็อกล็อก
เออ กลัวไหมกลัวไหมกลัวช้างไหม
อ่า
ไม่กลัว
แต่ก็อย่านะช่วยก็อย่านะ
อันนี้ขี่ช้างอะไรขี่ช้างอะไรนี่
ช้าง
ชื่ออะไร
ลำพูน
อ่า
ลำพูน
สนุกไหม
สนุก
กลัวไหม
ไม่กลัว
อ่า
<laughs> มันลงแท้นะทางสีมันลงแท้นี่ มีทางลงนี่
อ่ะ มีอีกครับผมมีอีก มีของแม่ช้างยิ้มมีของแม่อัดสอนมีของแม่นัทโอ้โหเยอะเลยแม่ว่านัทอีก
นี่ลำ
สี่ห้าท่าน นะครับเยอะเลย
เซ็ก ขี่ช้างบ่ ขี่บ่
อันนี้ไปไหน
ไอพี่ยอมเป็น รุ่นเหรอพี่ชื่อ
แต่ว่าบอลได้แล้วเอาการประบาดออกแขนนี้ครับ
ขี่ อะไรที่ไม่ใส่บ่
เดี๋ยวขี่ไปลอกกันเลย
เออ
ไอ้ไปเหี่ยว
เออถอยไปเลย ไปเบียดเรา
แม่วานัทให้ช้างเด็กที่มาร่วมงานนะครับ
เอาเด็กเฮ็ดเฮ็ด เฮ้ยยังกองวะ เฮ็ด
ไอ้ลงก่อนบ่
เชือกละหนึ่งร้อย
บ่ขึ้นมาก่อนจับน้องก่อน
นะฮะ
มาทางนี้เลย
เอาไหม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเลย เดี๋ยวขึ้นมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหายลงก่อน
ลุง
ลุง
ยังอีพัง อีพังมากเลยเหรอ อ๊อฟ ถูกไหม ไม่สนุกเหรอ
โอเคนะครับให้ช้างเด็กที่มาร่วมงานนะฮะ
อย่าละอย่าแล้ว อย่าละอย่าละ กลัวไหม
อะไร
อีกสามเชือกครับผมเชือกละหนึ่งร้อยคะแนน
ไหนพ่อเสือไหนพ่อเสือี
แต่ม ไปเลย
ไหนพ่อเสือนั่งอยู่นั่นนะ
ไปหาแวะปะ
อ๊อฟ อ๊อฟขี่บบบานไหม
กับโอเว่นเหรอ
เห็นไหมหนู
ให้แล้วให้แล้ว ต่อมา
เหรอ
คุณแม่มีตาให้เลยทุกเชือกสองพันคะแน
เออ
น เชือกละร้อยเชือกละร้อย เสื้อร้อยเสื้อร้อยพก
โอ้ยจีบสาวจีบสาวโอ้โห มีคนจีบสาวครับ
สิบสี่
ปราบรับซิ
ก็มีจะมีฟรี
บัวบัวบัว ไปลงกันลงไหมลงไหม
ได้
บัวลงไหม ไม่ลงเหรออบลงไหม อบลงไหม
แม่มินตาแล้วก็แม่มินตาผูกแขนแม่ลำพูอีกสองพันคะแน
ไม่ได้ยิน เอ
น ต่อมา แม่นัทครับผมแม่นัทให้ช้างทุกเชือกนะที่มาร่วมงานนะครับแม่นัทให้ช้างทุกเชือกที่มาร่วมงานสองพันคะแน
เอ
น คนละร้อยคนละร้อย
เอาแล้วเอาแล้ว เป็นใครหรอ เออ
ใส่
ของแม่วานัทเรียบร้อยของแม่นัทเรียบร้อยนะครับและสุดท้ายเลย
อาหารมาแล้ว ได้เวลากิน
คุณแม่ช้างยิ้มนะในนามคุณแม่ช้างยิ้มนะครับ
จ้า
ให้เอาผูกแขนช้าง
ใช่ไหม
ให้ติ๊บเด็กนะครับ สิบสองเชือกนะครับบวกแป๊บซี่บวกยายบัวลอยแล้วก็ช้าง
ตะหมึกมาเห็นไหมน่ะ เห็นตะหมึกไหม
หกเชือกนะครับเป็นสองพันคะแนนนะครับเชือกละหนึ่งร้อยครับผ
เอ้าไม่ใช่ว่าตะหมึกเหรอ งง หน้าดูอะไรมาเนาะ
ม เอาตังหมดเหรอ ตังหมดตังหมด
ตีเติมน้ำมันไหมไม่ได้เติมหรอ
อะไร ตั้งแต่
อันนี้เขาเขาเหรียญไม่ปิก เหรียญยัง
แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจุดจบแห้งแล้ว
เอา
ตั้งแต่เช้าจนกูถอนเกงได้ยาแห้งแล้ว
แม่ลีเจ็ดพัน ว้าว
ไปไหมเอ้ากินเมา <laughs> บัวบัวไป เรียน โอ้ไปเรียนปะ
หายไปใส่
งี้เอ เอาไปเรียนปะ งี้ งี้ ไปหาไปหาย่าโสไหม
โอเค อ่ะเดี๋ยวน้องๆช้างที่เหลืออยู่อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวจะมีเป่าเค้ก
ไปหาปูมาไหม ฮะ ย่าโสไม่ได้ย่าโสไปทำงานอยู่
ที่แค่ เนาะอย่าเพิ่งกลับนะสามสี่เชือกนะครับขอเค้กหน่อยยายนะครับคุณแม่วนิดาสามชื่อจาก
แบบสี่เราโอ้โหพ่วงสองเลย
ชลบุรี เรื่อยเรื่อยลืมพอไหมเนี่ย แม่แม่ โอนนะนะครับ จากใจเลยนะเนี่ยอย่าลืมโอน ผมเข้าเนื้อ นะฮะ ของคุณแม่อักษรให้ทุกเชือกยี่สิบเชือกเชือกละหนึ่งร้อ
เอ้
ย เรียนเชิญคุณแม่ป๋อมครับ
ย
อันนี้นะครับเป็นของแม่แม่ช้างยิ้มก่อนนะฮะขอบพระคุณนะครับแม่แม่ช้างยิ้ม นะฮะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
กำลังตื่นน้องๆกำลัง
ใช่ หกเชือก แล้วก็ อันนี้ของกลุ่มแม่แม่ช้างยิ้มโอ้มาวันนี้คุ้มเลยนะเนี่ย มีเซอร์ไพรส์อีกนะมีเซอร์ไพรส์จากแม่ลีอีกวู้นะครับมีเซอร์ไพรส์จากแม่ลีอีกท่านผู้ชม มีเซอร์ไพรส์จากแม่ลีอีก ของแม่แตก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ของแม่อักษรยังไม่เลย ลำดับถัดมาของคุณแม่อักษรจากอเมริกายี่สิบเชือกเชือกละหนึ่งร้อยคะแนน ไม่ขาดแล้ว ให้โอนโอนโอนคืนโอนเงินคืนได้ไหม แล้วโอนให้อย่างเงี้ยนะ เออแล้วโอนให้อย่างเงี้ยได้ไหม
กำลังตื่นนอนเปล่าคน โอ้ปะ ไปหายาโสยาปูเงาะ อะไรบัวมันยังไม่ได้บอกชื่อบัวเลย หืม หืมหืมหืม
ลำพูนออกมานี่ลำพูน ตังไม่พอนะเจอออเดอร์แม่แต่กับแม่รีเข้าไปนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
จ่ายให้คนสองคนเท่านั้นเลย ใช่ครับผม
นี่
ของแม่อักษรหมดแล้ว เอามีมีเพิ่มเติมไหมบัว
ยำ ผู้ชายสิ่ง ยัก
โอ้ใช่ใช่ได้คนเท่าไหร่ครับ คนละแปดร้อย
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวแลกแล้วขอแลกกลับคืนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไพบุญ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  อีก
คุณแม่สิริวรัญญาให้แป๊บซี่สองร้อยคะแน
มาไหม นี่ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามช่องสูงไส้เลยนะครับสวัสดีครับ
น